สวัสดีครับ วันนี้ผม Athen จะมาสอนเปิดปิดไฟหน้าจอของ Spender ที ซี เจ็ดห้าหนึ่ง Hotel Plus นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ กดเมนูนะครับ เผื่อท่านใดต้องการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ หรือว่าใช้งานในยามกลางวันนะครับ กดเมนูเข้าไปปุ๊บ เราก็เลื่อนหานะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนเจอคำว่า แอล อี ดี นะครับ ตัวแรกมันเป็น on เนาะ เราก็กดเมนูอีกรอบหนึ่งนะครับ ปั้ง กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนเป็น off นะครับ อันนี้มีคำว่า auto นะครับ auto ก็คือสว่างสักครู่หนึ่งแล้วก็มันจะดับลงเนาะ เวลาเรากดปุ่มอะไรเงี้ย ไฟจะสว่างสักพักก็จะดับลง หากท่านใดต้องการปิดก็สามารถกดคำว่า off ได้นะครับ แล้วก็กดเมนูนะครับ ปั้ง กดฟังก์ชันนะครับ ปั้ง อ่ะ เท่านี้นะครับก็จะสามารถปิดไฟหน้าจอของท่านได้แล้วนะครับ อ่ะ เผื่อท่านใดนะครับ ลืมเปิดไฟหน้าจอไว้ ประมาณว่าเฮ้ยจะใช้งานกลางคืนเนี่ย หน้าจอมันมืดนะครับ เราจะเปลี่ยนช่องเนี่ย เรามองไม่เห็นเราก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ เป็นการใช้ไฟหน้าจอฉุกเฉินนะครับ ปั้งตรงนี้ อ่ะ กดปุ่มตรงกลางนะครับ มันจะมีปุ่มทางซ้ายนะครับ เป็นปุ่มตรงกลางนะครับ เป็นไฟหน้าจอฉุกเฉินนะครับ จะสว่างสักครู่หนึ่ง สักพักหนึ่ง มันก็จะดับลงเห็นไหมนะครับ อ่ะ หรือว่าท่านใดอยากให้เปิดตลอดก็สามารถกดเมนูนะครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่า แอล อี ดี นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เมนูที่เท่าไหร่เนี่ย อ่า อยู่เมนูที่ห้านะครับ คำว่า แอล อี ดี กดเมนูเหมือนเดิมนะครับ กดเลื่อนนะครับ เลื่อนไปเป็น on นะครับ หรือว่า auto ก็ได้ หากท่านใดใช้สะดวกยังไงก็ใช้ตามนั้นเนาะ กดเมนูนะครับ แล้วก็กดฟังก์ชันนะครับ ปั้ง แล้วก็จะกดออกนะครับ หรือว่าไม่อยากกดเข้าไปก็สามารถกดอันนี้ก็ได้เนาะ เวลาเราตั้งค่าเสร็จไม่อยากให้ไฟหน้าจอเปิดตลอดเราก็ปิดด้วยอันนี้นะก็ได้ ปิดด้วยปุ่มทางซ้ายมือเนี่ยข้างๆเนี่ย ปิดด้วยอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเปิดอีกทีหนึ่งก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านใดจะสะดวกเนาะอ่ะ หากท่านใดสงสัยเรื่องไหนเกี่ยวกับ Spender ที ซี เจ็ดห้าหนึ่ง Hotel Plus ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ